ตัวเมืองจีนนะครับผมอยากให้พระอาจารย์แต่งกลอนให้เขาที่เขามาร่วมทำบุญร่วมบุญ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดที่
ตัว
จางเจียเจี้ยนครับ
ใคร รวม ใครร่วม บุญ
เยอะแยะเลยครับเป็นเพื่อนๆครับ
มาก น้อย ไม่ สำคัญ
จิต
จิต
จิต ดี
ดี
กัน ทั้ง
ทั้ง
นั้น
นั้น
ทุก
คน
คน
หนอ หิม นำบุญ
หิมนำ
ก่อ
หิมนำบุญ
หิมนำบุญ
นำบุญ
ก่อ
ก่อ
ไกล
บุญ
บุญ
พระ
พระ ทำไมครับ เย็น
เย็น
ยอ
เยือนยอ
เยินยอ หิม
หิม
นี้
นี้หนอ
หนอ ช่วย
พระ
ข้า ได้
ได้
มาก
มากดี
ดี
ไทย
ใคร ทำ
ทำบุญ
บุญ
10
10 บาท
บาท
ให้
ให้
คืน
คืน สู่
สู่10 ล้าน สู่
10 ล้านสู่
สู้
10 ล้านสู้
จง
จง
ดี
ดี
ทุก
ทุก
คน
คน
หนอ ใคร
ไทย
ทำ
ทำ
ร้อย จง
จง
ได้
ได้
มุตตะอินไต
ไหน
ดี
ใครได้จงได้ดี
ไม่ไม่ไม่
ดี ดีไม่เอา
บิว
จงได้เฉยๆ จงได้
ยกเลิก
ยกเลิกยกทั้งหมดเหรอ
ยกเลิก เอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาน้ำมนต์
องค์ไดเซียเดี๋ยวเขียนฮู้ให้เพื่อนตรงนี้ก่อนเลยก่อน
ไม่เอาอินไตเซียทับเออนั่นแหละ
ไม่ต้องครับเอาทับทับอิน เอาให้ตังมาใส่ เอาใส่เยอะๆใส่เยอะ
ใส่เอาใส่เดี๋ยวลูกเอา
เอาเหล้ามาหน่อย
ขอเล่าขอเล่า
ขอเหล้าขอเหล้าขอเหล้า
เอาใหม่
ใครทำบุญ
สี่
ครั้งนี้
สี่ทิศ
ให้ รวย รวย ใคร ทำบุญ
เนี่ยค่ะ
ก็ ให้ สวย ทุก คน หนอ ใครทำ ร้อย
ร้อย
ให้
ให้ ได
ได้
้
กับ
เงิน
เงิน
ท่วม
ท่วม
คอ
คอ ไทยทำหนอ
ทำ
ให้
ให้ รวย
รวย กัน
ทุก
ทุก
คน
คน ไป
ไป เที่ยว
เที่ยว
แล้ว ยัง ก่อ
กุศล
กุศล จิต เดิน นำ ทิศ
จี้กง
ขอ
ให้
ให้ พร ไม่เอา
พรไม่เอา ยกเลิกทั้งหมด
แต่ง
แต่ง ไม่
ไม่ ได้
ได้แล้ว
เหนื่อยแล้วเหรอคะพระอาจารย์
เหนื่อย ก็ยังไม่ต้องแต่งก็ได้ครับอาจารย์
มี
มี อะไร
มี
อารมณ์
อารมณ์ก่อน
ก่อน
อ๋อไม่ใช่ครับอย่างนี้ถามเรื่องอื่นก่อนพระอาจารย์ครับ จะถามว่า